แม่ พระองค์ทรงพกขาแขนอ่อนหมดเลยดู
เป็นธรรมดาไว้เฮ้ยข้าวใหม่ปลามัน จะไปไหนมาไหนตอนนี้เป็นห่วงเมีย กลัวเมียเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าว
โอ้โห
กลัวเมียไม่ได้หลับได้นอนกลัวเมียดื่มยาบำรุงกำลังหรือยัง
ก่อนจะห่วงเมียห่วงตัวพระองค์ก่อนดีกว่าไหม
ระยะนี้กูกำดาบไม่ค่อยได้แล้ว
ขอได้ชาบัดนี้องค์หญิงมาแล้วพะยะค่ะ
มือสั่นไปหมดเลยอูตาไม่เมียจ้า
กวางเอ้ยอนาคตมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้สบายเลยมึง
อาจารย์
จ้ากูทำเป็นไอ้นี่เลยพวกมัวกินหญ้าอ่อนเลยเนาะ
โถไม่เถอะ
ไหนไง
ข้าวใหม่ปลามัน ข้าวเหนียวปลาหมึกมันก็อย่างนี้แหละ
ปลายาก
บนที่ลา ทานอะไรหรือยังจ้าแม่หญิง
ทานไม่ไหวแล้วเพคะเพลีย
โอ้ยมีทานไม่ไหวเพลียด้วย
มึงเห็นตอนอุ้มไหม
ไม่
จุกเลย
เวลาอุ้มเนี่ยมันวางบนข้อมือไม่ไหวมันต้องวางบนหน้าขาเข้าใจไหมเคยเห็นคนปีนหน้าผาไหม
อ๋อ
เขาจะเอาสองเข่าเนี่ยยัดไว้ในหลืบเขา แล้วก็ดันตัวเองไว้ห้อย
ตอนแรกผมก็ไม่เห็นภาพแล้วพอพระองค์มาเห็นภาพเลยพะยะค่ะ
มันอย่างนี้แหละน่ารักนะมีเมียน่ารักก็อย่างนี้
ส่งเล่นไปไวเธอเดี๋ยวส่งมาเปียก
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่าไง
ตอนนี้เรามาเรียกเมืองพระองค์พร้อมที่จะให้ประชาชนชมบุญบารมี พระมเหสีหรือยังพะยะค่ะ
แม่หญิงของข้าพเจ้า เจ้าอยากจะออก นอกขอบเขตขันธสีมา ไปให้เราประชาชนได้ชมบุญบารมี เจ้าเลยโฉมอย่างนี้เก็บความงามไว้ให้พี่ได้ชมคนเดียวได้ไหม
ในเมื่อเป็นความประสงค์ของพระองค์ท่านแล้ว หม่อมฉันมนทิราไม่สามารถจะขัดพระทัยได้ แล้วแต่พระสวามีเถิดเพคะ
ก็หวานแบบนี้เนี่ย มีหน้าละอะไรฮะแม่
แม่อิจฉา
ครับอุ้ยตายแล้วอุ้ย
เอ๋
แม่วัดหัวโป่งปิดแล้วเหรอแม่
ไหวไหมพระองค์ท่าน
แม่กูหนีเข้ามาด้วย นี่ใครไปฉุดแม่มาหรือเปล่า หนีมาใช่ไหมครับขอบคุณใช่แม่ อ๋อเหรอ ขอบคุณครับ ที่นี่ตกก็เล่นใช่แม่ ขอบคุณมากๆครับ
เหรอ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณมากๆครับ แม่อันนี้กว่าฝากให้น้องกวางใช่ไหมแม่ ครับผม
ขอบคุณแม่แป้นด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
แม่ก็ฝากให้ผมเปล่า 100
หนูเก็บไว้ลูก
200ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหจำแม่นอุตส่าห์งุบงิบงุบงิบ ตาดีด้วย
ขอบคุณค่ะ มีเมียเด็กก็ต้องเลี้ยงสิ
เออว่า
โอ้
กูมีเมียแม่ดีกว่าว่าแม่ แม่จะได้ดูแลได้ทั่วถึง
แป๊บเดียวจ้ากูจะฟันไหมแต่แล้ว
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่า
ตอนนี้มีประชาราษฎร์ใหญ่ชมบุญบารมีองค์หญิงมนทิรา
เรียกให้เขาเข้ามาเลยกูจะแฉะอยู่แล้ว
ไอ้หนู มีใครจะชมบุญบารมี พระมเหสีขององค์สุรสิงห์ มีไหม
น่าควรจะไม่มีมึงไปทำยันหลุดขนาดนั้น
ไอ้หนู หนูอย่าวิ่งเล่นนะลูก โดม มาจากไหนเนี่ย
ข้าพเจ้า เดินทางมาจาก ไหนวะเนี่ย
มาจากไหน
เดินทางมาจากเมืองมอญ
เมืองมอญ
มากับเพื่อน
มึงเมืองอะไรเนี่ย
มาจากเมืองจริงอ่ะ
เมืองจริง
กูฟังเลี้ยว
จะมาทำอะไรกัน
ต้องการมาชมบนบารมี
อ๋อองค์หญิงมนทิราพระมเหสีขององค์กษัตริย์สุรสิงห์
กษัตริย์สุรสิงห์
กษัตริย์สุรสิงห์ เอ็งไม่รู้จักกษัตริย์สุรสิงห์เหรอ
มีราณีแล้วอย่างนั้นเหรอ
มีราชินีแล้ว อย่ามัวช้าพระองค์ท่านรอให้ประชาชนเข้าเฝ้าอยู่
เมื่อกี้ท่านบอกว่าชื่อมนทิรา
มนทิรา
ไม่ใช่มนทิราคนเดียวกันใช่ไหม
เชิญด้านใน กษัตริย์รออยู่
ข้าพเจ้าจะตามท่านไป
ไอ้เจ๊กมึงแต่งตัวให้มันดีนะเชิญขึ้นเฝ้า ใครจะขึ้นเฝ้าอีกไหมตามมาเลยนะ โอ้ยชู ไอ้หนูมาทำอะไร
ต้องการมาชมบุญบารมีกับเขาบ้าง
ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเลย
มาชมกันใกล้ๆ พรุ่งนี้อีกหลายพระเอกเลย
จำไม่ได้หรอกลืม พระเดชะพระค่ะวันนี้มีประชาชนมารอเข้าเฝ้าพระองค์แล้วพระยะค่ะ
ดีมากมนทิลา ก่อนเสด็จมานี่ ไม่เห็นไฟแสงสี พี่จะขับรถเข้าไปหัวโป่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวเอ๊ะเฉยๆก่อน
อะไรครับ
แฟนคลับผมมา
ลีนะแฟนคลับที่มาถูกอ่ะ
ขอบคุณครับแม่แป้ง
ขอบคุณ
มาเล่นตรงนี้ดีนะ
พอแล้ว
นี่
ลิเกยังได้ไม่ครบเลยมึงจะเอาอีกครึ่งหนึ่งเลยนะ
ไอโอ เขาเหลือมาให้มึงก็บุญแล้ว ไม่ต้องอด
ไม่ต้องอดแล้ว
ทหารหลวงดังที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้ในข้างต้น
พระยาค่ะ
ว่าอนาคตพระอัครชายาของข้าพเจ้านั้น มีสิริโฉมที่เฉิดฉาย หวังจะให้ประชาชนนั้นได้ชมบุญบารมี ทุกคนที่ก้มหน้ากันอยู่โดยทั่วทั่ว ขอบอกว่าให้ทุกคนนั้น เงยหน้าขึ้นมาได้
เงยหน้าได้หนู
นี่พระอัครชายาของข้าพเจ้า
เงยหน้าได้
มนทิรา
ได้สอง
มนทิรา ย
จ้างกูโยกไว้
ต้องนั่ง ใจหายมาแรกเห็นต้องนั่งใจหายมาแรกเห็น ไม่คิดว่าจะเป็นมนทิรา มาลืมรัก มัวไหลลง มาลืมรักมัวไหลลง แม่นิ่มอนงชั่วช้า อย่าเลยแม่ชมชิน อย่าเลยแม่ชมชิน พี่ไม่ต้องกินไวอากรา อยู่ในวัย
รู้จักไวอาก้าแล้ว
สมบูร ณ์ แม่คุณ
ผมใส่ใช้ประจำ
เจ้าข้า
วันละ2 เม็ดทั้งนั้นไม่ไหว มาแต่ละคงนี่80 ครึ่งทั้งนั้นเลยทุกรถมาแต่ละคงเนี่ย
ลืมเอ่ยลืมตาเถิด ลืมเอ่ยลืมตาเถิด
เริ่มจะไม่ไล่อีกแล้ว
รัก จะบันเจิดจ้า สนุกสนานกันก็ตรงนี้หมดเวลาพอนี้
ไอ้ลิเกบ้า แหม่เรื่องยังไม่จบเลย เอาว่าเรื่องยังไม่จบเลย นั่งเฉยๆเถิดพี่ยาให้น้องนายเคียงฟ้าเขาร้องมังน้องเอ๋ยกำลังดังบอก พี่จ๋า
ได้เลยเดี๋ยวจะร้อง
เฮ้ย ยังไม่ร้องเลยแอร์เคียงฟ้าเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่ กูก็นึกว่ากูเป็นเพียงฟ้าก็บอกเพียงฟ้ากูก็จะร้อง ไอ้อย่าเพิ่งร้องอาตีอย่าเพิ่งร้องหรือรับรางวัลก่อน
มีรางวัล
รางวัล ไปรับรางวัลก่อนบอกเขาค่าจ้างเรียก20
ขอบคุณแม่จันนะครับผมอย่าลืมให้ค่าจ้างเรียกด้วยล่ะ
เชิญเลยน้องนายไปรับรางวัลเอาเชิญเลยน้องนายไปรับรางวัลเอามาเพื่อฉันลาบ้างนะ
เป็นที่มาของพี่ร้องน้องเต้นครับ
เจ้าวีรกูลตั้งใจจ้อง เจ้าวีเฮ้ยไม่ร้องสูงนะวะ
อ้าวนี่น้องนาย
เจ้าวี
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไอ้ที่มึงร้องสูงกันนะกูไม่ได้ร้องไอ้นี่ร้องเนี่ย
เสียงกำลังแตกเลยไหม จะต่อกันได้ไหม เจ้าวีรกูลตั้งใจจ้อง เห็นกษัตริย์ทั้งสองโอ้ย
อ่า ตาม
เอาทีนี้เลย เฮ้ย เจ้าวีรกูลตั้งใจจ้อง เจ้าวีรกูลตั้งใจจ้อง
แหลมแหลม
เห็นกษัตริย์ทั้งสองเสด็จมา สุรสิงห์ว่าคนเจ๋ง สุรสิงห์เป็นคนเจ๋งวีรกูลนั่งเล็งเฮ้ยคนฉลาด
แม่ โอ้ ไปเรียกคนชราได้ไง
นายมึงพูดเล่นพูดจริงเนี่ย
ต้องเรียกบรรพบุรุษ
มึงพูดเล่นพูดจริง
ดูเอาแล้วกัน
ยังไม่ถึงโอ้โห
ให้เอกลักษณ์ไปร้องในโอ่งไหม
ก็ยังไม่ถึงหลอกรุ่นนั้นก็ตัวฉันมันยังไม่
ลงไปร้องข้างล่างเลยไหม
เข้าเตียงเลยไหมนะพง
ขอบใจที่ให้เกียรติพี่นา
เอกชัย
ไอ้นาย ลงทั้งแผงเลยมึง
เอาให้ลืมนะเอกชัย
ฮะ
แล้วเข้าหลังลงไปต่อเสียงก่อนไป
ฝนตกแล้วว่ายุ่มยิ้มตัวฉันอย่ายิ้มแล้วจะไปเก็บเพชร
มึงไม่มีใครห้ามใครเลยอ่ะ
โหกำลังมังเลย
ดีนะให้เป็นกับเขาด้วย
เฮ้ยในซีดีสุรสิงห์มีหลัก ตรงนี้คิดมากชิบหาย
ลา ลาลาแหมมาเปลี่ยนลาละเป็นไร
ด้วย
เอกพี่ชายไม่ไหวแล้วนะเอาร้องใหม่เชิญร้องใหม่เอกลักษณ์พี่ชายเปล่งวาจา
เรื่องโชมเชิดชัน
ก็ยังไม่ได้อยู่ดี
แม่ตาหวานวันยี่ว่าสวยว่าสวยเอ่ยแล้วว่าสวยจริงแม่ก็สวยแล้วไปทุกสิ่งแล้วก็หันตาสวยวันสวยคืนสวยคืนสวยแจ่มสวยจ้าสวยแจ่มสวยเจิดสวย
น้องไหวนะพี่ ประคองใครไม่อยู่ในฉากเนี้ย
เริ่มจะหาหลักปักเลนกันไม่ได้แล้ว
เอารางวัลน้ำใจขอบคุณ
ขอบคุณครับ เอาให้หมดก็ไม่ต้องให้คนอื่นที่ตอนเนี้ย
ตายเลย ลิเกทั้งหลายนั่งเป็นแนว มาต่อแถวยืนตรงหน้า
นั่งของมึงนะ
ทำไมอ่ะ
คุณยายเอารางวัลนั้นมาแจก คุณยายเอารางวัลนั้นมาแจกโอ้โห
นานาเจ็บตัวเลย
ลงแทบแตกแล้วรีบวิ่งมา คนนี้นะหรือเอาไป100คนนี้นะหรือเอาไป100
เฮ้ยมึงรอกูหน่อยกูแก่ชรา
ไอ้คนแก่นั่งอยู่ข้างบน ไอ้คนแก่นั่งอยู่ข้างบนอย่ามาพูดบนยังไม่ถึงเวลาเอาไปอีกร้อยเลยพี่ท่าน คุณยายมีรางวัลมอบให้มา นางเอกกลางข่าวหัวหน้าคณะนางเอกกวางข่าวหัวหน้าคณะ
200ไม่ได้พี่
ถ้า200เข้าเนื้อพี่200เข้าเนื้อพี่ มันจะไม่ดีหรอกน้องจ๋า
บอกเอกชัยว่าบุญชูบอกเอกชัยว่าบุญชู พี่ฟังกูหน่อยดีวะเหลือบมองไปเห็นว่าคนแก่เหลือบมองไปเห็นว่าคนแก่เห็นที่จะแย่แล้วละวะ โอ้ เอ๋เอ้ย
เมื่อกี้น้องขอ200 บาท น้องขอ200 บาทก็ไม่อาจจะขัดหรอกน้องจ๋า
ได้แล้วเหรอ โอ๊ย
บอกเอกชัยอีกครั้งหนึ่ง
มา
บอกเอกชัยอีกครั้งหนึ่งวรพายืนอึ้งไม่ได้เลยนะ แม่จะเอาไหม
เดี๋ยวค่อยสิแม่จ้า
อ้าวชิบหาย ปีพาด
แป๊บหนึ่งแม่ ไอ้เราก็ไม่ตีนะ
ใจเย็นใจเย็นยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิวได้มาแล้วได้
ยังไม่ตี
เดี๋ยวก่อนที่
มาแล้วยังไม่ถึงคิวโอ้ตีแล้วก่อน
จริงไหมแม่
ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิวได้มาแล้วอยู่ในมือแล้วยังไม่ถึงคิว
อ๋อ เสือกลบหน้านี่
ไอ้ละ บ้าเงิน ไอ้ บ้าเงินฟังเสียงแล้วมันเพลินตึงโอรามาถึงน้องต่อมนิรันดร์อัญชลี
นิรันดร์ลอย
นิรันดร์อัญชลี
รับไปสิมึงอย่ายืนช้า
ขอที รับไปสิอย่ายืนช้า เอา
ขอบอกเพื่อนเอกชัยขอบอกเพื่อนเอกชัยถ้าพอกูไม่ได้ก็ไม่ตีแล้วละวะ
เสียงมาจากไหน
เอ๊ะเอ๊ะเสียงมาจากไหน
กูยืนแปลกใจแล้วไม่เข้าท่า
บอกเอกชัยได้ยินแววๆเดี๋ยวเอกชัยได้ยินแววไอโอมันแซวยังไม่ได้นี่หว่า
รอก่อนรอก่อนรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยหนูหนูอย่ามัวอึ้ง หนูหนูอย่ามัวอึ้งนี่อีกคนหนึ่งนี่ก็ฉลาด
ทำไม เอ้ย พ่อนะเขาหลับไปแล้วปล่อยเขาไปอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง
พ่อ
เขาเป็นปูชนียบุคคล
แล้วกูรับเผื่อด้วย
เล่นป้ายเลยเหรอเอกลักษณ์แหม
ดู
เห็นชัดจะไม่เข้าท่าเอามาอีกร้อยมอบให้พี่ วัชรีนะพี่จ้า น้องนายได้แล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง
ไอ้นี่โกงตลอดเลย
เดี๋ยวพี่เด็ดให้นะน้องจ๋า
โอ้ไอ้นี่เสียสละเว้ยน้องใครก็ดีดีไว้คนเนี้ย
แล้วทำไมแบงค์พันไม่แตกแล้วทำไมแบงค์พันไม่แตกเอ๊ะไอ้นี่จะแยกกันดีวะ
เอ้ยกูไม่โกงหรอกเพื่อนเอ๋ย
ทำไม
กูไม่โกงหรอกน้องเอ๋ยกูจะเฉลยนี่มันของไอโอบา เอาไปเอาไปเงินรางวัลเอง
อย่าประมือระนาดเลยครับอย่าประมือให้ระนาดสักครั้ง
และก็รีบบรรเลงเพื่อให้เข้าท่าเหลืออีก 1,000 ของเอกลักษณ์เหลืออีก 1,000 ของเอกลักษณ์ไม่อยากยึกยักแล้วก็วางท่าเอกลักษณ์เข้าใจดี 1,000 นี้ให้เอกเลยนะ กูได้รางวัลแล้วไปละ ไปเกะกะเสียเวลา
นี่เอกลักษณ์เขารักน้องนี่เอกลักษณ์เขารักน้องเขาชี้ช่องให้พันเลยนะ
ไม่เหรอ
เขาให้พันเลย
หลังลองไม่ให้กูเอกชัยมึงชูโดนบาทา
เอกเคลียร์กันเองนะ
เฮ้ยพี่น้องเริ่มจะตีกันแล้วเว้ย
ขอผูกขอบใจด้วยไมตรีนะตรงนี้เจริญวาสนามนที่ลาว่าเมียรักใจเริ่มตระหนักมาเป็นนักนา โชคดีแล้วว่ามีชัย ชื่นใจไฟเจิดจ้างน้องเอ๋ยแล้วว่าน้องเจ้าเอ๋ยถึงคราวพักแล้วนาง
เรารีบเข้าเรื่องจะไม่เปลืองเวลา
ดีมาก ดี
กล้าเชิญคุณ
ดีมาก
ขึ้นเองลงเองเลยเนาะ
ไม่ได้ต้องไปลงไม่ได้
หมดพี่ลารอพี่เดียว
ทุกคนตอนนี้หมดเวลาที่จะชมบารมีแล้วขอให้ทุกคนแยกย้ายไปหาที่พักผ่อนได้
และแล้วก็พบตัวไอ้กษัตริย์สุรสิงห์ที่มันฆ่าคนรักของข้าพเจ้า ความนี้จะนำไปกราบทูลต่อองค์ราชบุตร ไอ้เรื่องหอกูประตูรกนั้นคงไม่ต้องสืบเพราะข้าพเจ้าเคยมาถึงดินแดนของไอ้กษัตริย์สุรสิงห์มาแล้วหนึ่งครั้งคราวนี้แหละชีวิตของมึงต้องตกอยู่ในมือของกู